ด่วน สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเดือด ระเบิดความขัดแย้งรอบใหม่ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาตึงเครียดขึ้นอย่างรุนแรง หลังเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กัมพูชาได้เปิดฉากใช้อาวุธจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด โจมตีเข้ามาในพื้นที่ของไทย จรวดหลายลูกตกใส่โรงพยาบาลพนมดงรัก ชุมชนในอำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ และมีรายงานว่าจรวดบางลูกยังตกใส่ปั๊มปตทในอำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษด้วย เหตุการณ์นี้สร้างความเสียหายอย่างหนัก มีพลเรือนไทยเสียชีวิตสองราย และบาดเจ็บอีกหลายราย ซึ่งรวมถึงเด็ก ห้า ขวบที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส ทำให้ประชาชนในพื้นที่ชายแดนต้องเร่งอพยพไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราวอย่างเร่งด่วน กองทัพไทยไม่รอช้าได้ตอบโต้ทันทีด้วยการส่งเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก จำนวน หก ลำ เข้าโจมตีเป้าหมายที่ตั้งอาวุธหนักของกัมพูชา สอง จุด ซึ่งเป็นจุดที่ใช้ยิงจรวดใส่ชุมชนไทย และมีการทำลายสิ่งปลูกสร้างบนภูมะเขือ จังหวัดศรีสะเกษขณะนี้เครื่องบิน เอฟ สิบหก ได้กลับบ้านมาปลอดภัยทุกลำแล้ว ก่อนหน้านี้มีรายงานถึงการบินโดรนของกัมพูชาเข้ามาในพื้นที่ของไทยเพื่อยั่วยุ และมีการกล่าวหาเรื่องการวางทุ่นระเบิด ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการปะทะด้วยการปะทะอาวุธปืนเล็กและอาวุธหนักที่เกิดขึ้นตลอดแนวชายแดน เหตุการณ์นี้ส่งผลให้ความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยและกัมพูชาตกอยู่ในภาวะวิกฤตอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนในรอบทศวรรษ มีการลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูต เรียกตัวเอกอัครราชทูตกลับประเทศ และปิดจุดผ่านแดนบางแห่ง ขณะนี้สถานการณ์ยังคงต้องจับตาอย่างใกล้ชิด เนื่องจากยังคงมีความตึงเครียด และมีการปะทะเกิดขึ้นเป็นระยะในพื้นที่ชายแดน